อิกวานได้รับหน้าที่สำคัญ คือการดูแลปุยฝ้าย กระต่ายสีขาวขนปุยของห้องเรียนในช่วงปิดเทอม ครูเน้นย้ำเรื่องการให้อาหาร และทำความสะอาดกรงทุกวัน แต่เมื่อวันหยุดมาถึง อิกวานกลับหมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกมและหนังสือการ์ตูน เขาคิดว่า พรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก จนกระทั่งล่วงเลยมาถึง3 วัน เมื่อเขาไปหากระต่ายในวันที่สี่กรงก็มีกลิ่นเหม็น และปุยฝ้ายก็นอนซึม ไม่ร่าเริงเหมือนเดิม อีกวานรู้สึกตื่นตระหนกและละอายใจอย่างมาก เขาใช้เวลาที่เหลือของวันนั้นทำความสะอาดกรงอย่างพิถีพิถัน และเฝ้าดูกระต่ายด้วยความกังวล เมื่อเปิดเทอมปุยฝ้ายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่ครูก็รู้ว่าอีกวานละเลยหน้าที่ไป ครูไม่ได้ลงโทษด้วยการตำหนิ แต่ให้อีกวานรับผิดชอบดูแลกระต่ายน้อยตัวนี้ต่อไปตลอดทั้งเทอม โดยมีสมุดบันทึกการดูแลทุกวัน อีกวานตั้งใจดูแลปุยฝ้ายอย่างดีที่สุด เขาเข้าใจแล้วว่า ความรับผิดชอบไม่ได้มาจากการทำเมื่ออยากทำ แต่คือการดูแลสิ่งที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอและเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเหมือนกับการไหลของนาฬิกาทรายที่ไม่มีวันหยุด